วิถีชีวิตของคนในตำบลต้นโพนะคะ ส่วนมากยังคงประกอบอาชีพเกษตรกร แล้วก็จะมีบางส่วนที่รับราชการค่ะ เพราะตำบลต้นโพของเรานะคะ จะเป็นความเป็นอยู่แบบกึ่งเมืองกึ่งชนบท อย่างตัวดิฉันเองก็จะอยู่ในชุมชนในเขตเมืองนะคะ จึงมีความเร่งรีบในการใช้ชีวิตประจำวัน จึงไม่ค่อยได้มีเวลาปรุงอาหารทานเองนะคะเราไม่สามารถจำกัดความมันความหวานความเค็มได้เลย เขาก็จะได้รับคือไขมันโดยที่เขาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเป็นกึ่งชนบทวิถีชาวบ้านเขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะคะ เขาก็จะมีการปลูกผักกินเอง ทำกับข้าวกินเอง การทำอาหารส่วนมากจะมีรสเปรี้ยวเค็มเผ็ด การดำเนินงานของอสมนะคะ คนช่วยเหลือก็โดยมากจะเป็นคุณหมอทางรพสตค่ะจะลงพื้นที่กับอสมช่วยแนะนำให้ความรู้กับชาวบ้านนะหนึ่งเดือนเราจะมาประชุมที่รพสตเพื่อรับข้อมูลจากคุณหมอในรพสตว่าเราจะต้องมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติม หรือว่ามีข่าวอะไรที่เราจะต้องรับรู้นะคะ
ก็ในแต่ละครั้งก็จะมีการ ให้ความรู้ด้านสุขภาพต่างๆ ก็จะมีการ ให้ความรู้ในรายละเอียดของปิงปองเจ็ดสีนะครับ แล้วก็สอนฝึกให้อสมตรวจวัดความดันโลหิต เจาะน้ำตาลปลายนิ้วเป็นนะครับ อ่านค่าได้นะครับ
ในการคัดกรองใช้ปิงปองเจ็ดสีเนี่ยมีผลดีมากในการที่จะแบ่งกลุ่มผู้ป่วยออกเป็นกลุ่มกลุ่มที่ดี ในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของสีเขียวเข้ม สีส้ม สีเหลือง แล้วก็กลุ่มสีดำค่ะทำให้แพทย์สามารถดูแลผู้ป่วยได้ดีขึ้นนะคะ
ก็อสมของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยอย่างผมหมู่ผมก็จะมีประธานอสมกับเจ้าที่อสมทั้งหมดสิบท่านเนี่ยท่านก็ไปรับข้อมูลข่าวสารจากทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะกลับมาปุ๊บเนี่ยก็มีการวางแผนว่าวันนี้เราจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในด้านไหนนะครับสมมติว่ากรณีที่มันตรวจวัดเบาหวานความดันของผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการเนี่ยนะก็จะจัดทีมเป็นโซนเราในฐานะนักปกครองก็จะร่วมเข้าไปร่วมด้วย
ก็คือในในส่วนของการที่อสมเข้าไปดำเนินปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสุขภาพนะคะ คือเบื้องต้นแรกๆเลยเนี่ยตำบลต้นโพเนี่ยจะมีผู้ป่วยเบาหวานความดันเยอะ แต่ตอนนี้คือจากสถิติแล้วเราสามารถทำให้ลดลงได้เกินครึ่งค่ะ การแก้ปัญหานะคะสำหรับกลุ่มที่เป็นเบาหวานความดัน จะมีทีมงานของอสมพร้อมกับคุณหมอรพสตลงสำรวจในแต่ละเดือน เราก็จะจัดกลุ่มการคัดกรองค่ะ คัดกรองเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะคะ แล้วก็วัดวัดความดัน แล้วเราก็จะมีการพูดคุย แนะนำ เรื่องอาหาร เรื่องการออกกำลังกาย ชักชวนให้ออกกำลังกาย และผู้สูงอายุโดยมากเราจะเน้นผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าประชากรของต้นโพจะมีผู้สูงอายุซะส่วนมาก เราก็จะมีการออกกำลังกาย ให้ผู้สูงอายุได้มีอารมณ์ที่สดชื่นนะคะ
ผลการรักษาเนี่ยก็คือผู้ป่วยเข้ามารักษาในคลินิกโรคเรื้อรังก็รักษากันอย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับส่งผลให้ควบคุมโรคได้ไม่ไม่มีการรุนแรงมากขึ้นนะครับในส่วนกลุ่มเสี่ยงก็คือเราตรวจเพื่อค้นหานะครับเพื่อถ้าเกิดเขามีความเสี่ยงเนี่ยจะป้องกันยังไงรวมทั้งถ้าเกิดเขาอยู่ในขั้นวิกฤตที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาก็นำมาสู่คลินิกโรคเรื้อรังที่อสมลงไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชุมชนนะครับไปให้คำแนะนำต่างๆนะครับก็คือประชาชนเนี่ยเข้าถึงระบบการรักษามากขึ้นนะแล้วก็มีการปฏิบัติตัวถูกต้องลดอาหารหวานมันเค็มนะครับแล้วก็สนใจในสุขภาพมากขึ้นนะครับ
มีโรคประจำตัวคือมีเบาหวานความดันไขมัน เสร็จแล้วพอก็คุมอาหารออกกำลังกาย พอรู้ว่ามีสุขภาพเริ่มไม่ดี ก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ใช้เวลาก็นานพอสมควร เพราะว่าตอนแรกๆใหม่ๆคือยังติดหวานอยู่ ตอนนี้ก็เลยลดลดได้หมดแล้วหวาน ไม่หวานเลยไม่เค็มเลย
การออกกำลังกายของประชาชนส่วนใหญ่ในในตำบลต้นโพนะคะ อย่างนอกนอกเมืองอะนะคะ เขาอาจจะเป็นปั่นจักรยาน หรือเขาอาจจะเดินในที่สวนสาธารณะ แต่อย่างในกลุ่มของหมู่บ้านที่ที่ฉันอยู่ จะเป็นเรื่องของความโชคดีที่ว่าในหมู่บ้านจะมีสนามกีฬาของหมู่บ้านนะคะ เป็นส่วนกลางซึ่งจะมีเครื่องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนที่เราแบ่งไว้ให้ก็คือสนามเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วน คืออุปกรณ์การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เป็นของตะกร้อนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่มีเยาวชนเย็นๆก็จะออกมาเล่นกันนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของเด็กมาเล่นฟุตบอลบ้าง บาสบ้าง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คืออบต.ต้นโพจะสนับสนุนเรื่องงบประมาณในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
องค์การบริหารส่วนตำบลต้นโพก็ได้สนับสนุนงบประมาณให้ทางอสมส่งเสริมสุขภาพของชาวบ้านในตำบลต้นโพเกี่ยวกับเรื่องต่อต้านยาเสพติดนะครับแล้วก็สนับสนุนงบประมาณในด้านอุปกรณ์กีฬาให้ไปส่งเสริมให้เยาวชนในตำบลต้นโพนะเล่นกีฬาประจำหมู่บ้านครับตอนนี้ก็รณรงค์ให้ไปปลูกผักไอ้พวกปลอดสารพิษเนี่ยในชุมชนในตำบลเราเนี่ยแม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็คนพิการมีทีมงานไปตรวจดูแลสุขภาพประจำนะครับ
ให้ชาวบ้านในส่วนที่เขาสามารถปรุงอาหารทานเองได้บ้าง แนะนำให้เขาปลูกผัก เช่นอย่างในตัวเมืองเขาอาจจะไม่มีพื้นที่นะคะ เราก็จะแนะนำให้เขาปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระบะ ก็คือบางส่วนที่เขาปลูกเองได้ เขาสามารถที่จะเอานำมาปรุงอาหารในชีวิตประจำวันของของเขาได้ ในส่วนของร้านอาหารทำอาหารขายให้ชาวบ้าน แล้วก็จะมีอสมของส่วนของเทศบาล เขาก็จะดูแลในส่วนนี้ แต่ในส่วนชุมชนของเราถ้ามีร้านอาหารตามสั่ง เราก็จะเข้าไปช่วยแนะนำในการปรุงอาหารให้เขาว่าอย่าให้มีรสจัดทำอาหารแบบกลางๆค่ะ รสชาติแบบกลางๆค่ะ
พออสมเราได้เข้าไปติดตามกับผู้ป่วยเรื้อรังโดยเฉพาะโรคเบาหวานและโรคความดันนะครับก็ส่งผลให้ผู้ที่เคยควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ควบคุมระดับความดันไม่ได้ก็มีค่าความดันมีค่าน้ำตาลที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีมีบางท่านที่เขาปฏิบัติตัวแล้วสามารถเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นได้
และในส่วนของคนที่ยังไม่ได้มีปัญหาด้านสุขภาพ ก็จะห่างภัยจากโรคและมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นค่ะ